ก่อนดูย้อนหลัง กราบงามๆ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย ช่อง 5 ร่วมกับดูดีเอนเตอร์เทนเมนต์ชวนชม ตี๋อ้วนชวนหิว มาถึงช่วงนี้ครับคุณผู้ชมอร่อยสุดเขตนะฮะวันนี้ตี๋อ้วนชวนหิวมาที่ศรีราชานะครับมาหาร้านในตำนานนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าเขาขายอะไรกันนะครับแต่ว่าตอนนี้เราแนะนำในละแวกนี้ให้สักหน่อยแล้วกันถ้าเกิดมาศรีราชาหรือชลบุรีเลยแถวนี้มีอะไรน่ากินบ้างไปดูกันเลยครับ ช่วงอร่อยสุดเขต สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์อร่อยสุดเขตครับคุณผู้ชมวันนี้เรามากันที่ศรีราชาผมมานี่นะครับแนะนำร้านเย็นตาโฟกั้งแม่เจริญที่นี่เขาก็มีเย็นตาโฟหม้อไฟที่เครื่องแน่นจนเต็มหม้อมีทั้งกั้งทอดกระเทียมและก็กะเพรากั้งไว้ให้เลือกสั่งกันด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากกินหมูทอดอร่อยอร่อยที่นี่ร้านหมูไม่รู้ที่นี่ครับก็มีให้เลือกหลากหลายเมนูทั้งหมูทอดน้ำปลาหมูเบรกแตกหมูอบตับทอดกระเทียมบอกเลยร้านนี้ไม่ควรพลาดบะหมี่เกี๊ยวนายแดงก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นต้นตำรับบะหมี่เกี๊ยวชามเอ็กซ์ต้าเส้นบะหมี่เหนียวนุ่มกำลังดีกินกับเกี๊ยวตัวโตๆหมูแดงหมูกรอบและน้ำซุปก็หอมหวนราคาก็ไม่แพงแต่ร้านที่จะมาแนะนำในศรีราชาในวันนี้เขาเป็นเจ้าเก่าแก่ที่อยู่คู่ศรีราชามาตั้งแต่สมัยแดงใบเล่อย่างที่บอกครับคุณผู้ชมทุกที่ทุกๆจังหวัดเขาก็มีร้านในตำนานนะวันนี้มาศรีราชาผมถือว่าร้านเนี่ยน่าจะเป็นร้านในตำนานของศรีราชาเลยนี่เจ้าของร้านพี่ศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตี๋อ้วนค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านายบุญค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวราดหน้านายบุญ
ค่ะ
คนไหนครับนายบุญ
นายบุญได้เสียชีวิตไปแล้วค่ะ <laughs> เป็นเตี่ยค่ะ
นายบุญนี่เป็นอะไรกับพี่ศรีครับ แสดงว่าเตี่ยเนี่ยเป็นคนริเริ่มราดหน้านายบุญขึ้นมา
ใช่แล้วค่ะ
กี่ปีแล้วพี่รวม
เปิดขายครั้งแรกเลยเนี่ยเมื่อวันที่1มิถุนายน 2499
โอ้ยราดหน้าอันธพาลครองเมือง
ใช่แล้วเรานับตามพศแล้วปีนี้ปีที่64แล้วค่ะ
เริ่มต้นครั้งแรกขายที่ไหนครับ
ขายตรงบริเวณป้อมตำรวจศรีราชานะคะตรงโรงแรมสามชัยด้านหลังนะคะ
ทีนี้นะคุณผู้ชมนะราดหน้านายบุญเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นตำนานเพราะอะไรเพราะว่าอายุสิริรวมเนี่ยมันหลายสิบปีแล้ว
ใช
แล้วก็เป็นขวัญใจใครที่เรียนอัสสัมศรีราชานะ
่ ใช
ใช่ไหมแต่ต้องน่าจะรู้จักราดหน้านายบุญเป็นอย่างดี
่ ใช่ สมัยก่อนเด็กหออะค่ะ <coughs> พอกลางคืนเขารู้สึกว่าหิวอย่างเงี้ยเขาก็แอบออกมาซื้อกันแล้วก็ไปแอบกินใต้เตียงบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
แล้วย้ายมานี่กี่ปีแล้วครับ
คือมี2สาขาแรกๆตอนแรกเนี่ยมีสาขาที่ตลาดศรีเจริญก่อนทีนี้มันมีปัญหาในเรื่องของที่จอดรถ
ครับ
เตี่ยเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าน่าจะขยายอีกสาขาหนึ่งซึ่งไม่ไกลกันมาก
เอาเงี้ยผมถือว่า ไม่รู้ผมพูดถูกป่ะนะแต่ผมว่าใช่ราดหน้านายบุญเนี่ยเป็นเจ้าแรกของศรีราชาเลย
ก็นานมากแล้วสมัยก่อนมันไม่มีไงเตี่ยเขาก็เลยคิดว่าความเป็นลูกคนจีนชอบค้าขายก็เลยคิดว่าจะขายราดหน้าก็คิดว่ามันน่าจะมีไฮไลท์จุดเด่นของความเป็นราดหน้าก็เลยคิดสูตรหมูหมักขึ้นมา
นี่คือจุดเด่นเลย
นี่คือจุดเด่นก็คือเป็นสูตรเฉพาะของทางราดหน้านายบุญเลย
แล้วทีเนี้ยเห็นก็บอกราดหน้าที่ศรีราชาคุณผู้ชมถ้าเวลาจะกินเนี่ยคุณผู้ชมขาดไม่ได้ก็ต้องมีตัวนี้นะใครๆก็รู้จักว่าถ้ามาศรีราชาต้องนึกถึงซอส
พริกศรีราชา
พริกศรีราชา
ค่ะทีนี้เตี่ยก็มีความรู้สึกว่าน่าจะเอามาใส่กับทางราดหน้าได้ปรากฏว่ามันทำให้รสชาติของความเป็นราดหน้าอีกมิติหนึ่งอะคือความกลมกล่อมมากมากยิ่งขึ้นอะ ใช่ไหม
ทีนี้มีเมนูอะไรให้ทานบ้าง
ค่ะเมนูเนี่ยดั้งเดิมเลยเนี่ยเราก็จะเป็นเมนูเส้นใหญ่กับเส้นหมี่โดยเริ่มจากเส้นใหญ่ราดหน้าเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วเส้นหมี่ราดหน้าเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วมีกรอบขาวราดหน้า
ครับ ครับ
มีกรอบขาวผัดซีอิ๊วแล้วก็มีกรอบเหลืองราดหน้ามีกรอบเหลืองผัดซีอิ๊วรวมทั้งเกี๊ยวกรอบราดหน้ากับเกี๊ยวกรอบผัดซีอิ๊ว
โอ
แล้วก็ยังมีเมนูสำหรับคนที่ชอบทานผัก
้
นะคะก็คือสามารถสั่งได้ก็คือหมูหมักผัดคะน้าน้ำมันหอย
ถ้างั้นเนี่ยคุณผู้ชมมาเนี่ยก็เลือกตามใจชอบเลยแต่เบสิกเลยผมบอกเลยอร่อยอยู่แล้วล่ะราดหน้าเส้นใหญ่เส้นหมี่เนาะเริ่มต้นจานเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้เริ่มต้นที่ราคา40 บาทค่ะ
40 บาท
40 บาทก็คือเป็นราคาที่จับต้องได้แบบว่าทุกคนจับต้องได้หมดไม่ถูกไปไม่แพงไปอะไรประมาณนี้ค่ะใช่ใช่
ก็ราคาปกติ ครับ วันนี้ขอบคุณพี่ศรีมากเลยนะฮะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มาแล้วราดหน้านายบุญครับคุณผู้ชมนี่เลยเรามาลองราดหน้ากันก่อนเลย นี่นะนี่คือตัวเบสิกของเขาเลยเส้นใหญ่ราดหน้าสิ่งแรกที่ต้องลองของราดหน้าก็คือเส้นแล้วก็หมูนะฮะ แล้วก็น้ำราดหน้านะเอาโดดๆเลย หมูนุ่มมากไม่ได้หวานมากนะอันนี้จะไม่หวานนำมากเดี๋ยวผมลองใส่ซอสพริกดูหน่อยผมก็ยังไม่เคยกินนะ <laughs> ราดหน้าแบบเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ซอสพริกด้วย ลองดูสักหน่อยสิเพื่อให้เหมือนตำนานที่เขามีอยู่ สักเล็กน้อยเนี่ย ใส่ซอสพริกนะฮะ ใส่ซอสพริกอร่อยซอสพริกรสชาติดีเลย ผัดซีอิ๊วบ้างฮะผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วนายบุญจะเป็นยังไงหมูด้วย หมูสักชิ้นหนึ่ง ลองผัดซีอิ๊วหน่อย ผมว่าผัดซีอิ๊วนายบุญอ่ะได้นะแต่ว่า ถ้าถามผมนะยังไม่เข้มข้นมากก็อาจจะทำแบบรสชาติกลางๆเพราะบางเจ้าจะเข้มข้นมากผัดซีอิ๊วอันนี้จะแบบกลางๆแต่ถ้าเกิดเติมซอสพริกลงไปใส่ในเส้นจะเป็นยังไง กินคู่กันแล้วจะบอกว่ามันดีมาก มีกรอบนะฮะ อันนี้คนญี่ปุ่นจะชอบมากนะเขาคงคิดว่าเหมือนราเมงบ้านเขาอะนะ หมูคงไม่ต้องชิมแล้วล่ะเพราะว่าหมูเขาก็นุ่ม นะ มีรสชาติในตัว โอเคเลย เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะมันเป็นทอดหรือเปล่า มันเลยกลมกล่อมกับน้ำเพิ่มขึ้นอ่ะเพราะมันเป็นของทอดเนาะเกี๊ยวกรอบบ้างโอ้โหนี่เป็นเกี๊ยวกรอบเลยนะ เกี๊ยวกรอบราดหน้า ผมต้องใส่ซอสพริกอ่ะ ไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นหมี่กรอบ เอาไปเหมือนผัดซีอิ๊วใส่ไข่ อันนี้จะรสจัดจ้านกว่าจานอื่นๆนะฮะ คะน้าอันนี้เขาใส่ไข่มาด้วย พอใส่ไข่มันจะเหมือนเกาเหลาผัดซีอิ๊วอ่ะ สรุปแล้วกินคู่ซอสพริก พอมีซอสพริกมันนะเพิ่มคะแนนความอร่อยเข้าไปจะ work ใส่ซอสพริกไปจะ work ในของเขาเนี่ย แต่ว่ากินอะไรก็แล้วแต่ตบท้ายด้วยเก๊กฮวยหยวนเนี่ยดีมากเลยเพราะว่ามันไม่หวานมากไงโอเคเลยราดหน้านายบุญนะครับคุณผู้ชมสาขาที่ผมมานี่อยู่ตรงไหนครับ
อยู่หลังโรบินสันศรีราชานะคะ เข้ามาที่โครงการศรีราชานคร เข้ามาที่ถนนศรีราชานคร1นะคะ อยู่ตรงข้ามกับคอนโดค่ะ นะคะ
เปิดกี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่ตอนเที่ยงถึง4 ทุ่มค่ะ
แวะมาได้เลยและนี่น้องเก๋ลูกใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เป็นทายาทรุ่นต่อไปนะครับวันนี้เราก็มีตุ๊กตาสีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบเป็นสัญลักษณ์ว่ารายการเรามาเยี่ยมแล้วนะฮะแล้วก็มีสติ๊กเกอร์นะครับตี๋อ้วนชวนหิวร้านนี้ต้องลองเดี๋ยวติดไว้ที่ร้านด้วยนอกจากนั้นมีเครื่องดื่มสมุนไพรหยวนดื่มอร่อยแก้กระหายได้ประโยชน์นะครับ4รสชาติมอบให้ทางร้านไว้ใช้1ลังด้วยนะครับคุณผู้ชมหรือร้านค้าสนใจก็ไปซื้อได้ที่แมคโครนะครับวันนี้ขอบคุณร้านหน้านายบุญมากช่วงหน้าสูตรประจำตระกูลครับ
ค่ะ
ร่วมสนับสนุนโดยคิดถึงลูกชิ้นคิดถึงนายห้างเพ้ง ทำได้หลากหลายเมนูซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย มาถึงช่วงสูตรประจำตระกูลนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยไม่ได้หมายถึงว่าบ้านผมมีบ้านเล็กบ้านน้อยนะไม่ใช่นะคือหมายถึงว่าบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านใหญ่ตึกแถวบ้านริมคลองบ้านน้ำบ้านเดี่ยวอะไรผมไปหมดนะฮะเดี๋ยววันนี้เข้าไปดีกว่าว่าเขาจะมีสูตรอะไร ว่าแต่ล็อกหมาหรือยังอะ ช่วงสูตรประจำตระกูล ตอนนี้เราเข้ามาในบ้านผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้แล้วนะครับคุณผู้ชมนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ค่ะ ชื่อกรทิพย์คารดาค่ะ ชื่อเล่นแพมค่ะ
แต่วันนี้ทำอะไรครับ
ค่ะวันนี้จะทำเป็นเมนูหมูแฮมเบอร์กค่ะ
หมูแฮมเบอร์กคุณผู้ชมฟังแล้วมันออกไปทางเยอรมันไหม
ค่ะก็คือเป็นเมนูที่สนใจที่หาเมนูเหมาะสำหรับลูกทั้งสองคนนะคะ
ลูกเขาน่ารักมากคุณผู้ชมสองคนนะเกิดคนละปีแต่ว่าวันเดียวกัน
ค่ะ
เดือนเดียวกัน
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรฮะเนี่ย
ชื่อกันดั้มกับกันตาค่ะ
กันด้ามากันตาผู้หญิงผู้ชายน่ารักมากเลยนะฮะอ้าวนอกเรื่องไปนิดนึงคราวนี้เรามาที่หมูแฮมเบอร์กของคุณแพมกันดีกว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างครับวัตถุดิบ
ค่ะส่วนผสมก็คือมีหมูสับค่ะแล้วก็มีเนยมีกระเทียมสับนะคะแล้วก็มีเกล็ดขนมปังหอมหัวใหญ่แครอทค่ะแล้วก็เป็นต้นหอมนะคะเครื่องปรุงก็จะเป็นน้ำตาลผงปรุงรสแล้วก็ไข่ไก่แล้วก็ซอสปรุงรสแล้วก็เป็นน้ำมันงาค่ะ
ครับ ครับ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวของตากี่ด้วยนะคุณผู้ชมเอานี้เรามาดูนะคุณผู้ชมขั้นแรกนี่เขาจะใส่เนยก่อน ใส่เนยลงไปนิดหน่อยนะคุณผู้ชม ให้ละลายกับเตาพอเนยเริ่มละลายปุ๊บก็จัดเลยกระเทียม อันนี้ไหมฮะจะได้ง่ายๆใส่หมดไหมฮะ
ไม่ต้องหมด
ครึ่งเดียวนะครับครึ่งเดียวอ้าวโอเคบอกได้เลยนะฮะ
กระเทียมเสร็จแล้วก็หอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่นะฮะเยอะไหมฮะ
ไม่เยอะค่ะครึ่งหนึ่ง
เอาละตามด้วย
แครอทค่ะ
แครอทนะฮะแครอท สีสวยเลยคุณผู้ชมอ๋อเสร็จแล้วผัดเสร็จแล้วก็ต้องไปใส่ในนี้ใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวเราจะใส่เครื่องปรุงด้วย
ใส่เครื่องปรุงก่อนนะรอแล้วบอกนะฮะ
พอเลยค่ะ
ซอสปรุงรสหน่อยน้ำมันงา
นิดหน่อย
นิดหน่อย น้ำตาลทรายนิดเดียว นะฮะผงฟุ้งฟิ้ง ฟุ้งฟิ้งนิดหน่อย นะฮะ เอาละ ซีอิ๊วขาว
ค่ะ
นิดหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะนิดหน่อย เอาล่ะคุณผู้ชมอันนี้เราปิดแก๊สแล้วนะคุณผู้ชมปิดแก๊สแล้วนี่เอาไส้นะคุณผู้ชมใส่ลงไปในหมูสับ
แล้วเราก็จะใส่
อ๋อใส่ตรงนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะ
เกล็ดขนมปังนะคุณผู้ชม อ๋อนี่ใส่เกล็ดขนมปังลงไปตรงนี้เลยตรงที่เราไปผสมเครื่องกับหมูนะฮะ
แล้วก็ใส่ไข่ไก่
ไก่ไก่อะไรผมช่วย ก็ช่วยเขาเกาะตัวกัน ตรงนี้ใช้เวลานิดนึงนะคุณผู้ชมขยำส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีนะฮะ นวดไปคุณผู้ชมนวดไป คราวนี้ก็เหลือขั้นตอนที่เราจะไปทำให้มันสุกละใส่เนยนะฮะ หมดเลยนะ
ค่ะได้
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วเราก็มาปั้นให้เป็นก้อนกลมๆตามใจชอบของเราเลยตอนนี้เนยเริ่มละลายนะครับ นะฮะเดี๋ยวเราก็จะใช้ตัวหมูเนี่ยลงไปละ นะครับอ้าวก็ทอดไปนะฮะไปเรื่อยๆ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะฮะประมาณกลางๆไปเรื่อยๆนะครับ เอาล่ะคุณผู้ชมขอเวลาทอดสักแป๊บหนึ่งด้านหนึ่งผมว่าน่าจะประมาณสัก10 นาทีอ่ะ ปึ๊บโอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมนี่ คราวนี้ยังไม่จบนะยังมีซอสอีกใช่ไหมใช้ซอสมะเขือเทศเนาะ ใช้เยอะไหมฮะ
ใช้ทั้งหมดเลยค่ะ
หมดเลยนะ เรียบร้อยต่อไป ซอสปรุงรส ได้เลยตามด้วย
น้ำตาล
น้ำตาลทรายเยอะไหม
นิดนึง
นิดเดียวพอแล้ว ไอ้ตัวนี้จะให้อร่อยต้องใส่เลยรู้ไหม
ใช่ค่ะ
ตัวนี้ต้องเติมไปหน่อยแล้วสีมันจะสวยคุณผู้ชม
ต้องให้สีมันออกสีดำๆอะค่ะ
นี่เลยใส่ซอสตี๋อ้วนลงไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนสีเห็นไหม โอ้โหใช่เลย เอาละเรียบร้อยแล้ว
เอาเหยาะเลย เอาใส่เลย เอาสาดเลย ใส่ไปให้มันอร่อย โน่นนิดนี่หน่อย โอ้ อร่อยจังเลย
นี่เลยคุณผู้ชมอันนี้ทอดด้วยแบบว่าด้วยเนยนะอันนี้ทอดด้วยน้ำมันแล้วแต่คุณผู้ชมชอบเลยนี่โอ้โหนี่ลองชิมหน่อยจัดเลย แล้วสูตรซอสนี่ไม่ยากเลยนะคุณผู้ชมแค่ซอสมะเขือเทศผสมซอสตี๋อ้วนนะฮะแล้วคุณผู้ชมก็ตัดด้วยเกลือหรือจะใส่ซีอิ๊วขาวลงไปแค่นั้นเอง อร่อย ผมว่าเด็กๆต้องชอบอ่ะนี่ถ้าเกิดว่าลูกพี่เขากลับมาโรงเรียนเนี่ยต้องโดนแย่งแน่ๆวันนี้เรามีเงินรางวัลนะครับมอบให้จากรายการตี๋อ้วนชวนหิว 2,000 บาทนะครับผลิตภัณฑ์ง่วนสูนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่1นะครับมอบให้1ชุดนะครับผลิตภัณฑ์ซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดและน้ำจิ้มสุกี้ตราต้ากีนะครับมอบให้1ชุดผลิตภัณฑ์พริกแกงกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศนะครับมอบให้1ชุดและยังมีหม้อหุงข้าวจากไมโฮมมอบให้อีก1เครื่องด้วยนะครับ
ค่ะ
อย่าลืมนะครับมีสูตรดีๆอย่าเก็บเอาไว้คุณผู้ชมส่งเข้ามาเลยทาง inbox Facebook ของเราตี๋อ้วนชวนหิวเดี๋ยวผมไปถึงบ้านครับสูตรประจำตระกูลครับ
ตระกูลของคุณทำอะไรอร่อย เชิญมาโชว์สูตรเด็ดประจำตระกูลได้ที่รายการตี๋อ้วนชวนหิว รับไปเลย 2,000 บาทพร้อมของสมนาคุณสมัครได้ตามช่องทางนี้ อย่าปล่อยให้ความอร่อยสูตรดีๆ หายไปมาโชว์ให้เราชิมกันได้ในสูตรประจำตระกูล
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวันรสเข้มเต็มเครื่องเทศ ง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง น้ำจิ้มสุกี้สูตรเข้มข้นและซอสเห็ดหอมที่มีเนื้อเห็ดตราต้ากี่ บริษัท WP Energy จำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่าย World Gas ช่วงทัวร์ลงพุงวาไรตี้ ทัวร์ลงพุงครับคุณผู้ชมกินฟรีเที่ยวฟรีกับรายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับใครก็มาได้นะครับจะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัวหรือมาเป็นก๊วนก็ได้แล้วก็มาได้ทุกอาชีพเลยนะฮะพูดถึงอาชีพเนี่ยเดี๋ยวนี้เขามีอาชีพที่ฮอตฮิตมากเลยนั่นก็คือ Delivery คุณผู้ชมวันนี้ผู้โชคดีของเราเนี่ยเป็นคนส่งอาหารมาพบกับผู้โชคดีของเราในวันนี้นะครับหนุ่มสาว Delivery ครับเชิญ
สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับแนะนำตัวหน่อยชื่อเล่น
บ แมนครับ
คุณแมน
น้ำฝนค่ะ
ขับ Delivery มากี่ปีแล้ว
ประมาณปีหนึ่งแล้วครับ
ปีหนึ่งแล้วน้ำฝนทำ Delivery ด้วย
ค่ะ
แล้วทำอะไรอีกบ้าง
ขับวินค่ะ
ขับวินด้วยวันหนึ่งต้องวิ่งกี่รอบ
20-30 รอบครับ
20-30 รอบน้ำฝนน่ะ
ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ค่ะส่วนมากปกติก็วิ่งวินแล้วก็วิ่งเอกสาร
อ๋อส่วนใหญ่จะวิ่งเอกสารแต่เราจะวิ่งอาหารเยอะ
น้อยก็ 10 งานได้
ครับ
อ๋อ10 งานก็ได้อยู่เนาะ
ครับ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปคุยเรื่องราวเหล่านี้บนโต๊ะกันนะครับแต่ว่าวันนี้ผมพามาร้านที่เขาอยากกินนะครับวันนี้เราพามาที่ร้าน Fu Fu Shabu ไต้หวันหิวไหม
หิวค่ะ
หิวไหม
อยู่ครับ
เอาละถ้าหิวแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งรอบนโต๊ะไปดูว่า Fu Fu Shabu ไต้หวันเขามีอะไรให้เรากินบ้างถ้าเกิดเรามาใช้บริการไปชมเลยครับ
ร้านนี้ครับมาแล้ว Fu Fu Taiwanese Shabu สำหรับวันนี้จัดให้เลยครับกับชุดพรีเมียมชุดใหญ่สุด Fu Fu Miracle ที่อัดแน่นด้วยวัตถุดิบพิเศษเรามาพูดถึงน้ำซุปกันก่อนที่จัดเสิร์ฟสำหรับมื้อนี้ไม่ว่าจะเป็นซุปยาจีนซุปมาล่าต้มยำและซุปไต้หวันส่วนเรื่องเนื้อเราจัดเนื้อแบบพรีเมียมหลายเกรดเรียกได้ว่ากินกันจุใจทั้งฟู่ฟู่วากิวใบพายออสเตรเลียสันคอพรีเมียมหรือจะเป็นเนื้อเต๋าจักรพรรดิเนื้อแกะออสเตรเลียเนื้อหมูคุโรบุตะทั้งสันคอสันนอกที่นำเข้ามาอย่างดีมีให้ครบพูดถึงซีฟู้ดเซตนี้เขาก็จัดเต็มนะครับทั้งกุ้งลายเสือกุ้งอาร์เจนตินากุ้งแม่น้ำเรียกได้ว่ามากันครบทุกกุ้งรวมไปถึงปลาแซลมอนหรือแม้แต่หอยนางรมหอยเชลล์สดหรือจะเป็นแบบอบชีสก็สั่งกันได้แบบไม่อั้นครับส่วนวัตถุดิบอื่นๆอย่างลูกชิ้นก็นำเข้ามาอย่างดีทั้งลูกชิ้นไต้หวันลูกชิ้นปลาหมึกและก็หอยหวานมื้อนี้หวังว่าทั้งสองท่านคงจะทานกันอิ่มอร่อยหลังจากเป็นผู้ส่งมานานลองมาเป็นผู้ทานบ้างรับรองมื้อนี้ไม่ผิดหวังฟู่ฟู่ไต้หวันชาบู
โอ้โห สุดยอดเลยนะฮะนี่ฟู่ฟู่ชาบูไต้หวันจัดให้คุณสองคนเลยในฐานะเป็นหนุ่มสาว Delivery
อืมครับ
นะฮะเห็นบอกว่าน้ำฝนอดข้าวเลยใช่ไหมอดข้าวเลยเพื่อมากินมื้อนี้โดยเฉพาะเลยนะฮะที่เห็นอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคุณผู้ชมแล้วคุณอยากกินแบบนี้สั่งได้แบบนี้เลยนะเอาจัดเต็มแม็กไปเลยครับ999บวกบวกนะฮะ999บวกบวกตกแล้วหัวหนึ่งประมาณพันนิดๆนะฮะแต่จะได้กินแบบครบเลยเดี๋ยวก่อนจะกินคุณผู้ชมเบื้องหลังเราถามเข้ามาไปรู้จักกันที่ร้านอาหารแล้วตอนนี้ก็คบหากันเป็นเพื่อน
ครับเป็นเพื่อน
ยังแค่เพื่อนใช่ไหม
<laughs> ใช่เพื่อนครับ
ใช่ไหม เบียร์กูมีโอกาสพัฒนาไหม
ดูไปก่อนมี่
เน่ดูไปก่อนอ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยวันนี้
<laughs>
เราก็มากินถือว่าเป็นมื้อพิเศษเนาะ
ครับ
ที่ได้รู้จักกันนะอนาคตอาจจะพัฒนาเป็นอะไรอย่างอื่นก็ว่ากันไปน้ำฝนหิวยัง
ครับผม
อยากกินอะไรก่อน
กินเนื้อค่ะ
อยากกินเนื้อมาเดี๋ยวพี่ตี๋อ้วนจัดให้เลย โอ้โหคุณผู้ชมนะอยากจัดเต็มแบบนี้จัดไปเลยครับ999บวกๆนะครับสั่งได้ทุกอย่างแบบนี้เลยแล้วก็พรีเมียมมากอร่อยมากถูกใจไหมวันนี้
ถูกใจครับอร่อยมาก
แต่ยังไงวันนี้ขอบคุณมากที่มาร่วมรายการนะครับเดี๋ยวกินเต็มที่เลยขอบคุณมากนะคร
ขอบคุณครั
บั
บ
ทำได้หลากหลายเมนูซอสอเนกประสงค์ตราตี๋อ้วนชวนหิวราดข้าวเปล่ากินยังอร่อยเลย
วันนี้นะครับต้องขอบคุณคุณเอนะครับแล้วก็ร้านฟูฟูนะครับไต้หวันชาบูมากเลยให้ผู้โชคดีของเราสองท่านเนี่ยได้มาอิ่มอร่อยตามความฝันเลยนะครับถ้าเกิดคุณผู้ชมดูแล้วเนี่ยอยากจะทานมีที่ไหนบ้างครับ
เรามี 5 สาขาทั้งหมดนะคะ มีสาขาพระราม 4 อารี G Tower พระราม 9 แฟชั่นไอแลนด์ แล้วก็ Empire Tower ที่นี่ค่ะ
แวะมาได้เลยคุณผู้ชมแต่ถ้าเกิดมาทานนะพูดคำว่าดูมาจากตี๋อ้วนชวนหิวคุณเอจะมอบให้
ส่วนลด 10% เลยค่ะ พิเศษสำหรับแฟนรายการจนถึงสิ้นปีนี้ 31 ธันวาค่ะ
โอ้ว้าวคุณผู้ชมปกติเขาไม่ลดนะนี่เขาลดให้ 10% เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีซอสอเนกประสงค์ตี๋อ้วนชวนหิวนะครับมอบไปทางร้านไปใช้1ชุดด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะ